สวัสดีค่ะพี่มาจากทีมงานชัยวัวชนแดนใต้นะคะวันนี้เราอยู่ที่สนามชนโคบ้านท่ามิหรำนะคะเสียทำการชนในวันที่
สวัสดีครับ
ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะคะตัวที่เน้นที่หน้าจอนี่คือโคแดงงามมเหศวรเล็กหรือว่าโจ๊กเกอร์นะคะชนกับโคดุกดางยศอัศวินหรือว่าเสื้อหลาซับนะคะชิงเงินรางวัลกันที่ สองแสนสองหมื่น บาทสวัสดีค่ะน้องบ้าวสวัสดีค่ะพี่มาจากทีมงานชัยวัวชนแดนใต้นะคะไม่ทราบว่าน้องบ้าวชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ เจอเว็บครับ
มาจากขายโคในคะน้อง
ลูกบ้านครับ
ลูกบานนะคะน้องโมตัวนี้ก็น้องชื่ออะไรอะคะ
เด้งอาไหมชวนเล็กเรื่อยจ็อกเกอร์ครับ
โคแดงงามมเหศวรเล็กหรือว่าโจ๊กเกอร์นะคะโจ๊กเกอร์อายุกี่ปีแล้วน้อง
เจ็ดปีครับ
เขาเป็นทายาทตัวในสาบไหม
ไม่ดาวครับ
ไม่สาบนะคะน้องก็ป้านการชนมาแล้วกี่ครั้ง
อากลังครับ
ห้าครั้งล่าสุดชนะได้มา
เปไม่มาจากคำวังครับ
แพ้ไม่มาจากสมหวังรอบนี้มาให้แกมือไม่ถ่ายไม่รำนะการชนของเขาแบบไหนน้อง
กับ รุ่นกับ
ชนรุ่นนะคะวันชนชายเข้าเดิมเข้าต่อ
เข้าต่อครับ
เข้าต่อนี่ใส่ดอนไหมคะโจ๊กเกอร์
ไม่ครับ
ใบดอนเลยจำควานไหมน้อง
ก้าวได้พี่ลำใจใกล้ครับ
ตามเหมือนผีกาเข้าได้
ครับ
กับคนยิ่งนี่ชอบไหม
จอครับ
ชอบนะพาเดินอยู่วันกิโลได้
แปดโลครับ
เริ่มเบาเริ่มพอเลยยัง
ยั่งครับ
ยังนะคะติดโครอบนี้มาโจ๊กเกอร์ซอสพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ตาโคเหลียวชนต่อเช้าได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้ได้เข้าที่ครับ
ไม่ใช่เกาทีนะแต่ว่าเดิมพันนี้พร้อมไหม
พร้อมแล้วครับ
พร้อมนะคะอยากให้น้องฟ้าถึง เอฟ ซี ผู้ติดตามของโจ๊กเกอร์สักนิดนึง
ช่วยควักกำลังใจได้งามไหมชวนเล็กเรื่อยจ็อกเกอร์ด้วยครับ
มาเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้น้องแก้มือไหมนะคะเอาเบียร์ชัยรับขายขอขอบคุณสำหรับข้อมูลขังหน้ายำของที่ในฝากสมาชิกกดติดตามเตือนใจให้ด้วยขอบคุณมากค่ะน้อง
ครับ